ราศีกรกฎนะครับสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร มาดูลักษณะแรกกันบ้างนะครับดูซิว่านิสัยเป็นอย่างไร นิสัยนะครับลักษณะแรกไพ่ขึ้นอิสระนะเออเป็นคนที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเยอะนะเป็นคนที่แบบรักอิสระทำอะไรตามใจตัวเองนะแต่ก็ไม่ถึงขั้นจะไปรบกวนหรือว่าไปทำให้คนอื่นเป็นความทุกข์หรือว่าไปหลอกลวงใครหรือว่าสร้างปัญหาให้กับใครนะคือเขาก็ใช้ชีวิตแบบตัวเขาเองเออไม่ได้ไปอะไรแยะมากมายนะอะไรที่มันชอบก็ทำอะไรที่ไม่ชอบก็ไม่ทำนั่นเองนะเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนในความเป็นตัวตนตัวเองเหมือนกันนะไม่ได้แบบว่าต้องทำตามใครแต่ทำตามสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นนั่นเองนะครับเอามาดูว่าในเรื่องของทัศนคติเราเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นการวิเคราะห์นะเออในเรื่องความรักค่อนข้างจริงจังไม่อิสระแล้วนะเออเขาอยากจะได้คนที่มันเหมือนพึ่งพาได้เออสร้างความสุขร่วมกันได้แล้วก็ไม่อยากจะมาจริงจังอะไรเยอะแต่ก็อยากที่จะ เป็นในรูปแบบที่มันเตือนกันได้พูดกันได้ตรงๆกันได้ไม่มีความลับต่อกันแล้วก็มันเหมือน ให้ พื้นที่สเปซซึ่งกันและกันไม่มาบังคับขู่เข็ญกดเกณฑ์ตัวเขาอยากได้ความรักที่มันไปด้วยกันมีความสุขไปร่วมกันนั่นเองนะครับแล้วดูซิว่าเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูซิลักษณะที่หนึ่ง ไพ่ก็ว่าเป็นคน introvert นะคือทำอะไรตามใจตัวเองคือไม่ไม่ไปแบบ พึ่งพิงใครอ่ะเขาพึ่งตัวเองมากกว่าแล้วก็มีความสุขอะไรก็ทำไปนะไม่ได้แบบว่าต้องมีคนเยอะๆเพียงแค่อยู่เท่านี้หรืออยู่คนเดียวแบบนี้ก็อยู่ได้นะเอออยู่คนที่เขารักก็อยู่ได้นะครับอ่ะดูซิว่าอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆคุณ ไพ่ขึ้นเป็นอายุ เท่าๆว่าคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูสิ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ จบไปแล้วสำหรับลักษณะที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่สองกันบ้างนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะที่สองเป็นอย่างไรดูสิ นิสัยนะครับไพ่ขึ้นช้อปปิ้งเขาชอบช้อปปิ้งหรือเปล่าหรือชอบซื้อของนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะเออก็มีโอกาสเหมือนกันนะคือคนคนนี้นะเป็นคนที่ เหมือนแบบเวลาทำอะไรก็ทำด้วยความรู้สึกดีๆนะเวลาชนช่างช่างเลือกช่างฝันนะช่างจินตนาการชอบคิดนะชอบจินตนาการเป็นคนรักศิลปะชอบวาดรูปชอบทำอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นคนที่คิดไม่หยุดอ่ะมีมีแผนเยอะแต่บางทีก็ไม่ได้ทำบ้างนะเออบางทีเราทำอะไรตามใจอารมณ์เองเยอะคือในช่วงช่วงนี้นะทั้งลักษณะหนึ่งและลักษณะสองเหมือนเป็นคนแบบชอบแบบแนวศิลปินนิดนึงนะเออเป็นคนทำอะไรตามใจตัวเองนะครับอ่ะทัศนคติล่ะ ลักษณะที่สองทัศนคติเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเทนนิสนะครับโอ้เป็นนักกีฬาหรือเปล่านะเออคือตัวเขาเองเนี่ยนะมีความ แบบว่าใส่ใจเออใส่ใจในความรักใส่ใจคนที่เขารักนะเต็มที่นะนะมีการโต้ตอบเออมีอะไรก็พูดคุยเปิดเผยนะไม่มีปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะเขาเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องนั้นอยู่แล้วเขาจึงทำให้ความรักดีขึ้นในสิ่งที่เขาก็อยากให้ความรักมันดีนั่นเองนะครับ เขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูสิ ไพ่ขึ้นหนังสือจริงๆเขาเป็นคน introvert นะเออไม่อยากที่จะให้ใครมาบังคับขู่เข็ญเขาอยากจะแค่ แบบโลกทั้งใบมีแค่เราสองคนเลยแบบเนี้ยไม่อยากจะอะไรเยอะแยะมากมายนับคนได้เลยว่าเขาคบใครจริงๆบ้างนะเออแต่ก็คุยก็คุยได้นะไม่ถึงขั้นจะปิดกั้นคนอื่นขนาดนั้นแต่เขาให้เลือกได้ก็เลือกแค่บางคนที่จะมาอยู่ในแวดวงในเรื่องของความรู้สึกดีของเขานั่นเองนะครับ อายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุมากกว่าคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับจบไปแล้วสำหรับลักษณะที่สองนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่สามกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไร มาดูนิสัยนะครับของลักษณะที่สามเป็นอย่างไรดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นออกกำลังกายคือเขาเป็นคน healthy เหมือนกันนะเออเขาเป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยมันเหมือนเอาเรื่องของชีวิตเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเอ่อสร้างความมั่นคงมาก่อนนะเออเขาเป็นคนวางแผนชีวิตดีเหมือนกันแล้วก็เป็นคนค่อนข้างจะเอ่อไม่อยากให้ทุกๆคนรอบข้างเนี่ยนะมีแต่ความทุกข์ก็อยากจะสร้างรอยยิ้มอยากจะสร้างความสุขอยากจะสร้างความเข้มแข็งนะในเรื่องของความเป็นเพื่อนความคนรู้จักกับใครก็ตามเขาค่อนข้างจะ ใส่ใจดูแลถามไถ่นะมีการที่ชอบ ให้ความรู้คนอื่นด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะต่อมาเรื่องของทัศนคติเป็นอย่างไร ทัศนคติไพ่ขึ้นเป็นเล่นดนตรีนะคือเขาเป็นคนที่เรียบง่ายสบายๆกับความรักนะก็เป็นคนที่แบบเอาเรื่องของความรู้สึกมาก่อนมากกว่าเหตุผลด้วยซ้ำไปบางทีเอ่อความรู้สึกเขาว่ายังไงก็ไปตามนั้นเลยไม่ได้บางทีก็ไม่ได้คิดด้วยซ้ำไปว่าจะดีหรือไม่ดีแต่เป็นคนมุ่งเข้าหาก่อนแล้วค่อยเรียนรู้กันดีกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะเขาก็เหมือนแบบทุกอย่างก็ใช้เวลาเขารู้ตัวดีนะแต่ก็เปิดใจถ้าคุณเจอคนคนลักษณะที่สามเนี่ย หากคุณเปิดใจเขาก็เปิดใจคุณแบบเต็มที่เหมือนกันนะครับ เขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูสิ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จริงๆก็หาคนอื่นได้แหละก็อยากจะให้ความคนอื่นเนี่ยมีความรู้สึกมีความสุขแล้วก็จริงๆเบื้องลึกของเขาเขาไม่อยากให้ใครคิดลบกับเขาเลยเพราะว่าเขารู้สึกอึดอัดหากได้มีการทะเลาะกับใครหากได้มีปัญหาใครเนี่ยมันมองหน้ากันไม่ติดแล้วเขารู้สึกแพนิครู้สึกกลัวรู้สึกกังวลนะรู้สึกแบบกลับมาบ้านมันทำให้เขาไม่มีพลังนะเวลาถ้าเขามีปัญหาใครเนี่ยเหมือนแบบจะหยุดงานไปเลยสามวันเจ็ดวันอะไรแบบนี้เพื่อจะชาร์จพลังจิตใจตัวเองถ้าเขา คนดูมีคนรอบข้างมีแต่คนยินดีมีแต่คนมีความสุขเขาเนี่ยเขามีพลังที่จะไปทำงานมีพลังที่จะใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับแล้วดูซิว่าเป็นคนอายุเท่าไหร่นะอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ จบไปแล้วทั้งสามลักษณะนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานที่กันบ้างนะครับว่าจะเจอทั้งสามลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้าง ไพ่ขึ้นคาเฟ่นะเออในห้องช่วงนี้นะคุณได้มีการไปจิบกาแฟนะที่ไหนก็ตามเนี่ยมีโอกาสโต๊ะข้างๆหรือเป็น ในเรื่องของคนชงกาแฟก็ได้นะเออมีโอกาสนะไปไปส่งสายตาหาเขานะ ดูไปดูมาแหมน่าไปร้านกาแฟนี้ทุกๆวันเลยเนอะเออ แล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์พูดคุยกัน แล้วก็สามารถที่จะสานสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคาเฟ่นะครับ ต่อมา สองไพ่ขึ้นเทรดหุ้นนะเอ่อไพ่ขึ้นบ่งบอกเรื่องสถานที่ทำงาน หรือในห้องช่วงนี้คุณมีการไปดีลธุรกิจมีการไปคุยงานนะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็มีโอกาสได้พบได้เจอค่อนข้างเยอะหน่อยนะคนที่ดีลธุรกิจร่วมกันหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสสานสัมพันธ์กลายเป็นคู่ครองเหมือนกันนะครับ ต่อมา สารที่สามนะครับไพ่ขึ้นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคล้ายๆกันอ่ะเราตอบดูซิว่า มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมดูซิ ไพ่ขึ้นช่างซ่อมนะในห้องช่วงนี้อาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะปัญหาบางอย่างเนี่ยมันมาพร้อมกับความรักนะรถเสียรถพังของเสียของพังมันไม่ซ่อมนะได้เจอคนที่เขาเสียเหมือนกับคุณก็ได้นะได้นั่งคุยระหว่างรอนะรถเสียแบบเนี้ยนะคุยไปคุยมาก็แลกไลน์กันนะ <laughs> มีโอกาสหรือว่าช่างซ่อมก็ได้ด้วยเช่นกันนะเออมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ มาดูลักษณะที่ต้องระวังกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร ลักษณะที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นเป็นสมาธินะในช่วงนี้นะมาพร้อมกับเจอคนดีๆนะเออคนดีๆดีจริงหรือเปล่านะไพ่ขึ้น stop เนี่ยคือก็มีโอกาสที่เจอคนคนนี้นะจริงๆมันดีทุกอย่างเลยทำไม stop เนี่ยนะ อืมอ๋อเข้าใจแหละนะเขาอาจจะไปบวช <laughs> คือก็มีโอกาสเหมือนกันนะคือเขาเจอคนดีนั่นแหละเขาก็มาจีบคุณเขาเราก็มีการคุยกันรู้สึกดีนั่นแหละแล้วเป็นจังหวะที่เขาก็ถ้าถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยนะก็มีโอกาสคนนี้จะไปบวชแบบนานๆเลยนะก็อย่าเพิ่งไปเทใจใครนะตอนนี้หรือว่าหากเขาคุยกับใครแล้วเขามีแผนบวชเนี่ยก็วางใจไว้หน่อยว่ามีโอกาสที่เขาจะบวชตลอดชีวิตเหมือนกันนะเออรวมไปถึงเอ่อถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วเจอผู้หญิงที่เขาแบบว่าชอบปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบปล่อยวางเรื่องความรักไปเลยก็ได้เหมือนกันนะก็ดูให้ดีก็แล้วกันถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนดีถึงแม้ว่าเอ่อคุณจะชอบเขาแต่ถ้าจังหวะไม่ได้เนี่ยสุดท้ายมันก็กลับกลายเป็นการรอคอยแล้วก็กลับกลายเป็นความคาดหวังที่มันเกิดความทุกข์ใจเศร้าใจนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ